สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายปี 2568 หรือว่าปี 2025 กันค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่2สำรับนะคะ เป็นไพ่ทาโร่ทั้งคู่เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ พิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะจะดูแบบลัคนาก็ได้นะ ลัคนาก็คือเวลาเกิดนะ หรือว่าสถานที่เกิดนะคะ แล้วก็ดูแบบราศีได้เช่นกัน คือเดือนเกิดค่ะ โอเค อันนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะของทั้งปี 2568 เลยนะ จะมีดาวใหญ่ๆย้ายเนี่ยถึง 3 ดวงด้วยกันนะคะ คือดาวตรีเทพ ดาวราหู ดาวพระพฤหัส แล้วก็ดาวเสาร์ซึ่งมีผลกับชาวลัคนาราศีสิงห์แน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้ดาวเสาร์กำลังเล็งอยู่ แล้วมันก็จะออกไปนะคะ ดาวราหูเข้ามาแทนที่ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวในเรือนปัตตนิ เรือนคู่ครองของคุณ เพราะฉะนั้นข่าวดีทางด้านความรักนะคะ มีแน่นอนค่ะนะ เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่3ไม้เท้านะ เป็นไพ่เกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะ ส่วนใหญ่มันเกี่ยวข้องกับเดินทางด้วยสายงานเนี่ยจะค่อนข้างเด่นมากกว่าเดินทางท่องเที่ยวนะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมเข้าไว้นะคะ โดดเด่นมากๆ ใครที่ทำงานที่มีการเคลื่อนที่อยู่บ่อยๆนะคะ งานเซลล์ต้องพบปะลูกค้าแบบเนี้ยแอร์สจ๊วตนะคะ หรือว่าโยธาขนส่งวิศวกรพวกนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ 3ไม้เท้าขึ้นมา อีกความหมายหนึ่งที่โดดเด่นเช่นกันคือใครต้องการเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของเราเองนะ ไพ่ใบนี้นะคะ คือมีผู้ร่วมหุ้นไม่เกิน 3-5 คน หรือว่าเป็นงานประชาสัมพันธ์ได้นะไพ่แต่ละใบนะคะ จะมีอาชีพของมันเนี่ย ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับการโน้มน้าวจิตใจคน การใช้วาทศิลป์ในคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นงานของคุณเนี่ยที่มีการติดต่อลูกค้าอยู่บ่อยๆนะคะ โน้มน้าวให้คนมาเซ็นสัญญาอะไรพวกเนี้ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะ สามไม้เท้า ไพ่7ถ้วยขึ้นมา คือมีตัวเลือกเยอะนะคะ ไอ้นู่นก็อยากทำ ไอ้นี่ก็อยากได้นะคะ โปรเจกต์อยู่ในหัวเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นลำดับขั้นตอน manage organize ให้ดี เมื่ออย่างนั้นน่ะ มันจะเหมือนมีหลายสิ่งน่ะ ประดังประเดเข้ามานะคะ หรือว่าถ้าเป็นความรักเนี่ย อาจจะมีคนรักมาให้เลือกมากกว่า1คนก็ได้นะ หรือว่าคุณไปถูกตาต้องใจใครมากกว่า1คนเนี่ย คือความหมายของไพ่7ถ้วยเลยนะคะ ระวังนิดนึงคนที่เข้ามาเมื่ออย่างนั้นน่ะ มันจะมาแบบรักมาเร็วไปเร็วเนี่ย แบบ7ถ้วยแล้วยิ่ง The Devil เนี่ยเข้ามาอีกนะคะ คือแบบคุณคลั่งรักคนนี้มากๆเลยเนี่ยนะ อาจจะเป็นคู่ที่ใช่ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวอลิสขอเปิดเพิ่มนะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้อาจจะมีคนเข้ามาเนี่ยทำให้คุณว้าวุ่นวายใจ แต่ว่ามันจะมาเร็วไปเร็วค่ะนะ แล้วก็เป็นไพ่ Devil เรื่องทั่วๆไปไพ่ Devil ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าคุณลุ่มหลงอะไรบางสิ่งบางอย่างมากๆ แบบหลุดโฟกัสกับมันไม่ได้เลย อินกับมันมากๆขอยกตัวอย่างนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องแย่เสมอไปนะคุณเสพติดการออกกำลังกายมากๆเนี่ยคุณก็จะลุ่มหลงอยู่กับแต่อย่างนั้นนะคะอยากทำมันทุกวันเลยแบบนี้นะคะถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยคุณอาจจะมีการคลั่งรักใครบางคนนะเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณได้นะคะเพื่อนๆหรือว่าเป็นรักทางไกลเนี่ยค่อนข้างจะเด่นมากๆสำหรับไพ่ใบนี้นะแล้วยิ่งดาวราหูเนี่ยจะมาเล็งลัคนาราศีคุณในวันที่ เดี๋ยวดาวราหูย้ายวันที่5พฤษภาคมนะคะย้ายจากลัคนาราศีมีนนะคะกลับเข้าลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีในรอบ18ปีเกษตราธิบดีเนี่ยจะมีกำลังสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวคู่ครองของคุณเนี่ยคือดาวราหูนะคะจะย้ายมาเล็งลัคนาราศีสิงห์นะคะในรอบ18ปีเนี่ยความลุ่มหลงกับอะไรบางอย่างคู่รักคนรักสิ่งที่คุณแบบมี passion อะไรกับมันมากๆเนี่ยนะคะเกณฑ์โดดเด่นมากๆเลยในปีหน้านี้ค่ะไพ่8ถ้วยก็ขึ้นมาค่ะไพ่ใบนี้นะคือการอกหักพลัดพรากการไม่สมหวังในความรักอาภัพรักมีการหย่าร้างมีการลาจากอะไรแบบนี้กันเกิดขึ้นดาวเสาร์เนี่ยจะหนักหน่วงมากๆนะคะช่วง2ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเพราะอะไรมีดาวเสาร์อ่ะจากเรือนลัคนาราศีมังกรนะเป็นเรือนอริของคุณนะคะมาเล็งลัคนาราศีคุณเนี่ยเป็นเวลา2ปีครึ่งมันจะออกปีหน้าเนี่ยวันที่19พฤษภาคมนะคะเดือนเดียวกับพระราหูเนี่ยย้ายกลับเข้าลัคนาราศีกุมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ดาวเสาร์มันหลุดออกไปนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความเจ็บปวด ความผิดหวังความอึดอัดเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะช่วงต้นปีคุณอาจจะมีอาการอึดอัดอยู่แหละแต่ถ้าคุณผ่านมาได้2ปีครึ่งแล้วนะมันไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วค่ะคุณแค่เล็งถูกไหมคะเล็งเนี่ยคือจะได้รับอิทธิพล 50% นะคะชาวราศีกุมเนี่ยนะคะดาวเสาร์เข้ามาอยู่ในลัคนาราศี2ปีครึ่งเนี่ยคือ 100% ได้รับอิทธิพลราศีอลิสเองนะคะอลิสรู้ว่าชาวสิงห์หนักหน่วงเท่าไหร่นะคะชาวกุมหนักหน่วงยิ่งกว่าคูณ2ไปเลยนะแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจริงๆนะเพราะไพ่ที่ตามมาเนี่ยคือไพ่ judgment นะคะไพ่ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะนะคะชะตาชีวิตที่พลิกผันส่วนใหญ่มันพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ยจาก8ถ้วยนะคะความผิดหวังในด้านความรักความหนักหน่วงในการใช้ชีวิตหรือว่าความอึดอัดมากๆกับเรื่องอะไรบางเรื่องเนี่ยมันจะค่อยๆพลิกจากร้ายกลายเป็นดีค่ะไพ่ใบนี้อีกความหมายที่เด่นมากๆเลยคือเป็นไพ่ของการปล่อยอดีตอดีตที่มันแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะปล่อยมันทิ้งไปเพราะว่าเรื่องดีๆเรื่องใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแทนที่นะคะปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองของเวลาไพ่ใบนี้นะหรือว่ามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆกันนะคะกับชาวสิงห์เนี่ยคือไพ่ใบนี้เลยของการได้รับผลบุญจากการอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะเป็นไพ่ของการทำดีได้ดีค่ะทำชั่วได้ชั่วคือไพ่ judgment เลยนะ มาดูอีก 5 ใบให้กับชาวสิงห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใบแรกนะคะ เป็นไพ่9ไม้เท้านะ ไพ่ใบที่2ค่ะ เป็นไพ่6ไม้เท้าขึ้นมานะ ใบที่3 อู้ไม้เท้าขึ้นมาเยอะมากเลยชาวสิงห์ 2ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย 3 9 นะคะ 6แล้วก็2เนี่ยคือไพ่ไม้เท้าเกี่ยวกับด้านการงานหมดเลย แล้วก็มีไพ่ของหญิงแกร่งขึ้นมา เป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับด้านการงานนะคะ จะโดดเด่นแล้วไพ่เหรียญขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นเหรียญแรกที่ขึ้นมาเลย แล้วก็เป็นเหรียญที่ปังมากๆเลยนะ มาดูไพ่9ไม้เท้ากันก่อนนะคะ เนี่ยคืออุปสรรคในด้านการทำงานการใช้ชีวิตนะคะ อดทนแล้วอดทนอีกเนี่ยไม้เท้าหมายถึงว่าหน้าที่ภาระความรับผิดชอบความอดทนค่ะ ได้9ไม้เท้าเนี่ยโอ้โหแล้วคุณยืนหยัดต่อสู้ มาโดยลำพังนะ ส่วนใหญ่ไม่มีใครช่วยเหลือนะคะ แต่ท้ายที่สุดคุณผ่านมันมาได้เนี่ยอาจจะด้วยความแกร่งของชาวสิงห์นะชาวสิงห์ก็เป็นชาวสิงห์วันยังค่ำนะคะ คุณมีดาวอาทิตย์คิดดูนะคะ ไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคือไพ่ใบนี้คือไพ่ของความแข็งแกร่งค่ะ มันขึ้นมาความแข็งแกร่งความเด็ดเดี่ยวของคุณเนี่ยหรือทำอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะต้องทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยทำให้คุณเนี่ยได้รับไพ่6ไม้เท้ามันขึ้นมา คือการประสบความสำเร็จ การได้ชัยชนะ การผ่านพ้นอุปสรรค การงานที่ประสบความสำเร็จนะ ผู้ใหญ่ในสายงานให้ความช่วยเหลือ ใครต้องการเริ่มทำกิจการส่วนตัวของเราเองเนี่ย3ไม้เท้าขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วนะคะ6ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆ อย่าเพิ่งย่อท้อนะคะ เพราะมันมีไพ่เนี่ยของความเบื่อหน่ายเนี่ย8ไม้เท้า8ถ้วยขึ้นมาแล้วก็แบบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ แบบเหมือนกับหลังชนฝาแล้วเนี่ยคือไพ่9ไม้เท้าขึ้นมา แต่ท้ายที่สุดถ้าคุณผ่านดาวเสาร์มันมาได้แล้วนะคะเนี่ยคือไพ่6ไม้เท้าเลยนะคะ การประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นไพ่ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เช่นกันค่ะนะแล้วก็เป็นไพ่2ไม้เท้าขึ้นมาโดดเด่นที่สุดเกี่ยวกับด้านต่างประเทศนะคะ ดาวราหูเนี่ยจะมีข้อเสียหลายอย่างเลย แต่ก็จะมีข้อดีมากมายนะ ข้อดีเนี่ยคือด้านการต่างประเทศ งานออนไลน์นะคะ งานที่มีชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้อง งานที่จะต้องมีการเดินทางย้ายถิ่นย้ายฐานบ่อยๆ หรือว่ามีการเคลื่อนที่เนี่ยไพ่เนี่ย3ไม้เท้าขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะ ใครรองานไปต่างประเทศนะนะคะ ปีหน้าเนี่ยรอวีซ่าอยู่นะ คุณมีเกณฑ์ได้จะย้ายตามคู่ครองก็ได้นะคะ ตามคู่ตามแฟน ย้ายเพราะว่าต้องการไปเรียนศึกษาต่อได้เช่นกันเนี่ย ไพ่2ไม้เท้าขึ้นมา หรือว่าอยู่ในประเทศก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีชาวต่างชาติเป็นหัวหน้างานบริษัทข้ามชาติ มีการใช้ภาษาอื่นๆ หรือว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ ไพ่ใบนี้2ไม้เท้านะ หรือการวางแผนในอนาคตก็ได้ค่ะ การที่คุณจะผ่านพ้นทุกอย่างมาได้นะ ข้อแรกเนี่ยต้องใช้ความแข็งแกร่งอย่างที่บอกเนี่ยมีไพ่หญิงแกร่งไพ่ประจำตัวคุณขึ้นมา แล้วก็3ไม้เท้าเนี่ยก็คือการวางแผนเพื่ออนาคตนะคะไม่กลัวกับอนาคตที่มันกำลังจะมาถึงเนี่ยไพ่ใบนี้เลยนะแล้วเป็นไพ่หญิงแกร่งขึ้นมาค่ะการ manage organize ที่เป็นลำดับขั้นตอนนะคุณอาจจะมีโปรเจกต์เยอะอยากทำนู่นอยากทำนี่เนี่ยเวลาดาวเสาร์นะคะมันออกไปแล้วดาวราหูมาเล็งเนี่ยดาวราหูเนี่ยเป็นยักษ์ใช่ไหมมันจะคิดใหญ่ทำใหญ่อยากจะทำนู่นทำนี่ไปหมดนะคะมีอารมณ์แบบฮึกเหิมแบบยักษ์นะเพราะฉะนั้นลำดับขั้นตอนให้ดีนะคะนะแบบไพ่ใบนี้เลยหรือว่าคุณมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในจิตใจก็ได้หลังจากผ่านอุปสรรคมาหลายปีอยู่นะคะ แล้วก็เป็นไพ่1เหรียญค่ะเป็นเหรียญแรกที่ขึ้นมาแล้วก็เป็นเหรียญที่ปังมากๆนะคะเลข1หลายคนจะคิดว่ามันแค่1เหรียญมันจะได้เงินเยอะเท่า10ไหมแต่มันคือจุดเริ่มต้นนะคะของการเงินที่ประสบความสำเร็จความมั่นคงทางด้านการเงินเป็นไพ่ของลาภลอยได้นะคะ ลาภลอยในที่นี้เนี่ยจริงๆมันก็คือการได้เงินมาแบบฟลุกๆแหละแต่อยากจะให้โฟกัสเกี่ยวกับด้านการทำงานมากกว่านะคะคุณอาจจะได้ลูกค้ามาแบบฟลุกๆก็ได้มีการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างเนี่ยแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันว่าคนนี้เขาจะมาดีลกับเรานะคะแล้วคุณได้เงินมาจากตรงนั้นค่ะเพราะไพ่เนี่ยเกี่ยวกับด้านการงานการประสบความสำเร็จเนี่ยขึ้นมาหลายใบมากๆเลยนะคะไพ่1เหรียญขึ้นมาหรือว่าเงินจากกองมรดกได้นะคะการที่คุณได้ ลาจากนะคะเซ็นใบหย่านะเพราะว่ามันมีไพ่เนี่ย8ถ้วยขึ้นมาถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีการหย่าร้างก็คือไม่ต้องเครียดนะคะเพราะว่าอันนี้เปิดภาพรวมนะเนี่ยคุณกำลังรอเงินจากการหย่าร้างการลาจากกับใครบางคนครอบครัวนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องแบบเนี้ยนะคะไพ่1เหรียญขึ้นมาคือไพ่กองมรดกค่ะ หรือว่าการขายทรัพย์สินใหญ่ๆได้นะอลิสขออีก3ใบนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่อีก1สำหรับการไพ่ The Star นะคะเหรียญขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นไพ่โอ้เป็นไพ่3ถ้วยนะคะ กราฟชีวิตของชาวสิงห์จะค่อยๆดีขึ้นแล้วนะเพราะลักษณะไพ่ที่ขึ้นมานะคะถ้าเทียบกับปี 2567 ที่เปิดนะโอ้เดี๋ยวก็มีดาบนะคะดาบขึ้นมาค่อนข้างเยอะหรือว่าเป็นไพ่แฮงแมนการรอคอยหรือว่าอกหักรักคุดอะไรอย่างเงี้ยไพ่ของการอึดอัดมากๆ9ดาบขึ้นมานะคะนะ ไพ่ The Star ขึ้นมาใบแรกไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีกุมนะคะเป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่อีกความหมายหนึ่งของไพ่ The Star เนี่ยคือไพ่ของ Hope นะคะไพ่ของความหวังและกำลังใจอย่าเพิ่งหมดหวังกำลังใจไปก่อนนะมันไม่มีชาวลัคนาราศีไหนเนี่ยแย่ไปตลอดชีวิตนะเดี๋ยวดวงดาวอ่ะมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีความสุขยิ่งขึ้นเนี่ยคือไพ่ใบนี้นะมันคือจุดเริ่มต้นของความหวังของชีวิตอะไรใหม่ๆแล้วมีความสุขมากๆนะคะความสุขสมหวังในชีวิตหรือว่าความรักเนี่ยค่อนข้างเด่นหรือว่าคุณมีความสงบภายในจิตใจมากยิ่งขึ้นนะเป็นไพ่ของคนโสดได้นะคุณอาจจะมีการได้หลุดพ้นออกมาจากอะไรที่มัน toxic ที่มันอึดอัดเนี่ยไพ่8ถ้วยมันขึ้นมาเนี่ยแล้วตอนนี้คืออยู่เป็นโสดแบบมีความสุขแต่คิดว่าความรักในปีหน้าเนี่ยน่าจะค่อนข้างเด่นเช่นกันสำหรับชาวสิงห์นะคะเพราะว่า ดาวราหูเป็นดาวคู่ครองดาวปัตตนิของคุณเนี่ยมาเล็งลัคนาราศีตัวเองนะแล้วก็เป็นไพ่9เหรียญค่ะ1เหรียญมา9เหรียญมาความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะจะดีมากยิ่งขึ้นนะแล้วคุณจะมีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะไพ่ใบนี้แล้วก็เป็นไพ่3ถ้วยค่ะการพบรักใหม่ได้นะคะเพื่อนแนะนำให้รู้จักเพื่อนพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักในอนาคตนะคะคุณอาจจะมีความสุขเนี่ยมีการ hang out นะคะไพ่ใบเนี้ยคือมีปาร์ตี้งาน hang out พูดคุยกับเพื่อนมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่ามีการทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆกับเพื่อนฝูงหรือว่าพบเพื่อนใหม่ก็ได้นะคะเพื่อนที่เข้ามาทำให้คุณสุขกายสบายใจหรือว่าเป็นคนรักในอนาคตได้เช่นกันค่ะไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะอลิสขออีกหนึ่งสำรับให้กับชาวสิงห์นะคะดีใจด้วยชาวสิงห์ไพ่ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีใจเพราะว่านะคะคุณเป็น ภพปัตตนิของอลิสก็คือภพเนื้อคู่ภพคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองอะไรแบบนี้นะคะโอเคขออีก5ใบนะคะให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์วันที่5พฤษภาดาวราหูย้ายมาเล็งสิงห์นะคะมีไพ่1ใบนะคะเด้งขึ้นมาอลิสไม่ได้จับเป็นไพ่โลกนะคะเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศค่ะนะเช่นเดียวกับไพ่2ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาเลยนะคะเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศใครต้องการไปเรียนไปศึกษาต่อย้ายตามคู่ตามแฟนการทำงานก็ได้ส่วนใหญ่อยู่นานๆนะคะไพ่ใบนี้หรือบางคนอยู่ตลอดชีวิตหรือการได้พบคู่ที่เกื้อหนุนทำให้เราสุขกายสบายใจก็ได้ค่ะ โอเควันที่13พฤษภาค่ะดาวพระพฤหัสย้ายนะคะจากลัคนาราศีพฤษภมาเรือนมิถุนแล้วก็ดาวสุดท้ายนะคะดาวนี้ออกชาวสิงห์นะคะเตรียมฉลองเลยวันที่19พฤษภานะคะเป็นดาวเสาร์ย้ายออกนะไปสู่ลัคนาราศีมีนนะคะ2ถ้วย อัศวินถือเหรียญ2ไม้เท้า6ไม้เท้าแล้วก็เป็นไพ่3ไม้เท้าไม้เท้าขึ้นมาเยอะแล้วก็เป็นไม้เท้าเดียวกับที่ขึ้นมาสำรับแรกเลยแสดงว่าการงานนะคะของชาวสิงห์เนี่ยจะประสบความสำเร็จมากๆนะ จะบอกอย่างนี้นะคะดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนอริก็จริงนะคะมันเป็นดาวที่ทุกโศกให้ทายดาวเสาร์นะคะมีความอึดอัดแต่ว่ามันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับดาวเสาร์นะยิ่งทำเยอะเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อยเท่าไหร่นะคะงานมันจะรุ่งโรจน์นะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะการเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเด่นถ้าดาวเสาร์มาเล็งเนี่ยแต่ว่าในปีหน้านี้นะคะการเงินชาวสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวเพราะว่ามี ไพ่เนี่ย1เหรียญขึ้นมานะคะจุดเริ่มต้นของความมั่นคงทางด้านการเงินไพ่ของลาภลอยเงินก้อนนะคะเงินตกหล่นอะไรบางอย่างนะคะเงินจากการที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไพ่9เหรียญเนี่ย9เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะเกี่ยวกับด้านการเงินนะ อลิสขอพูดเกี่ยวกับ ด้านเกี่ยวกับการงานก่อนนะคะพอไม้เท้ามันขึ้นมาถึง3ใบแล้วก็ขึ้นมาแบบเดียวกับสำรับแรกเลยเนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศนะคะการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้รับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะหรือว่าการเดินทางเนี่ยที่เกี่ยวกับสายงานที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะหรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงค่ะ3ใบนี้ขึ้นมานะคะเป็นการเน้นย้ำนะคะย้ำแล้วย้ำต่อย้ำต่อไปไพ่ขึ้นมาถึง2สำรับเลยนะคะแล้วก็มีไพ่2ถ้วยขึ้นมาเนี่ยคือการได้พบรักได้เจอคู่ที่ชอบคู่ที่ใช่นะคะมีความสุขสมหวังเป็นไพ่ของการเดทกันเนี่ยไพ่ของการเดทกันเราคลั่งรักนะเพื่อนๆมีไพ่เดวิลนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่2ถ้วยเนี่ยนะคะมันขึ้นมาคนที่เข้ามาลักษณะแบบไหนนะเป็นคนที่อาจจะคุณไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้นะเพราะว่าไพ่ Judgment เนี่ยเวลามันขึ้นมาถ้าถามเกี่ยวกับด้านความรักนะคะคือคุณมีสเปคอีกอย่างหนึ่งนะแต่คนที่เข้ามานะเป็นแบบต่างกับที่คุณคิดไว้ในหัวเลยแต่ทำให้คุณสบายใจมันลงล็อกกันเป๊ะนะพอไพ่2ถ้วยนะคะ2ถ้วยคือตรงสเปคกันทั้งคู่ให้ความรักเท่ากันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไพ่1ถ้วยขึ้นมาอลิสอาจจะพูดได้ว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มอบความรักให้กับอีกคนหนึ่งมากกว่านะแล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะอัศวินถือเหรียญเนี่ยอัศวินมันต้องควบม้ามีการเดินทางนะคะถือเหรียญคือหาเงินนะคะออกไปหาเงินเนี่ยมีความยุ่งเกี่ยวกับสายงานนะคะอาจจะมีการเดินทางเยอะหรือว่าคุณอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆไพ่อัศวินนะคะคือคนรักอิสระมีไอเดียอะไรใหม่ๆช่องทางอะไรใหม่ๆหรือว่างานฟรีแลนซ์เนี่ยค่อนข้างจะเด่นเป็นพิเศษเลยนะถ้าใครแบบไม่เคยทำมาก่อนแล้วอยากจะลองทำดูไม่ใช่ให้ไปลาออกจากงานเดิมนะคะเวลาว่างนะคะคุณอาจจะทำก็ได้เนี่ยเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้หรือว่าหลังเลิกงานเนี่ยจะทำเงินให้คุณมากเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะงานออนไลน์อย่างที่อลิสบอกเพราะว่าเวลาดาวราหูมันมาเล็งลัคนาราศีเนี่ยงานออนไลน์งานเบื้องหลังงานที่ไม่เห็นหน้าเนี่ยจะโดดเด่นนะคะหรือว่างานชาวต่างชาตินะคะมีการใช้ภาษาอื่นๆแล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยไพ่โลกนะคะเกี่ยวกับด้านต่างประเทศขึ้นมาด้วย การพบรักใหม่ของคุณอลิสลืมบอกอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะเป็นรักออนไลน์เด่นเช่นกันนะคะ มาจากต่างที่ต่างที่กันหรือว่าเป็นชาวต่างชาติไปเลยค่ะเพราะลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้วันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะขอบคุณค่ะ